ทีมงาน กู้ภัยตำรวจทางหลวงจังหวัดบุรีรัมย์ ร่วมด้วย วัดใหม่เลไลทอง ทีมงานสาธุชนสายเซโด นะครับ ตอนนี้นำข้าวสารนะครับ นำอาหารเครื่องดื่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น มาม่านะครับปลากระป๋องน้ำดื่มนะครับ แล้วก็วันนี้มีข้าวเหนียวนะครับ มีข้าวเหนียว แล้วก็ ปลาทูเค็มทอดนะครับ ไก่ทอดนะครับ มามอบให้กับพี่ทหารตามตะเข็บชายแดนจังหวัด นะครับ ตามตะเข็บชายแดนนะครับ
มีหลวงพ่ออยู่ครับ หลวงพ่อก็อยู่เหมือนกันแต่ว่าตอนเช้าว่าจะเอา
อ่านี่นะครับเป็น
ไปจำวัดที่ก่อน
ที่รวบรวมมานะครับ ก็ เอาของมานะครับนี่ก็จะเป็นฐานทัพ นะครับ
ช่วยไอ้ด้านนั่นน่ะ ยิ่งแต่คาเจ็บอยู่
ใครใครไว้ เอา
เอาไว้เก็บไว้
เก็บไว้กินเก็บไว้พวกเองครับ
กลับเดี๋ยวพวกเองร้องหิวข้าวก็หิวน้ำอีก
อ่าลงมาถอยรถออกไป
ครับเข้า
ระวังระวังระวัง
เรานั่งล่างดิ
อ่าโอเคครับก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ